ร่วมกันช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมหนึ่งปีมีโอกาสหนึ่งครั้งอะยังไงก็มาร่วมทำบุญกันเยอะๆค่ะเพราะเงินของคุณเนี่ยคือมีคุณค่ามีความหมายนะคะต่อชีวิตของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมอีกหลายแสนหลายล้านชีวิตเลยนะดังนั้นเนี่ยทุกๆการซื้อของคุณก็จะได้ร่วมทำบุญนะคะไปในตัวค่ะแล้ววันนี้ใครที่อยากจะช็อปผลิตภัณฑ์วาโก้นะยังสามารถที่จะเลือกกันได้เลยด้านโน้นเลยค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเลยนะคะก็เป็นราคาพิเศษเลยค่ะเฉพาะตอนนี้นะใครอยากจะร่วมทำบุญกับคุณอ๋อม อรรคพันธ์นะคะไปซื้อเลยสำหรับชุดชั้นในวาโก้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาเริ่มต้น สองร้อยเจ็ดสิบ บาทสำหรับเสื้อชั้นในจากวาโก้นะคะ
ใบนี้หลายตังค์
อาแฟนคลับอย่าเพิ่งไปไหนนะคะบริจาคกันก่อนนะร่วมทำบุญกันนะคะกับโครงการมามาด้านหน้ามาด้านหน้าเข้ามาเลยเข้ามาเลยมาเลยค่ะมาเลยค่ะเข้ามาบริจาคด้านในเตรียมกล้องถ่ายรูปมาด้วยเตรียมคนถ่ายมาด้วย <laughs> เตรียมคนถ่ายเตรียมกล้องมาด้วยนะคะ <laughs> ด้านบนลงมาได้นะใครที่อยู่ในโซนด้านบนแล้วอยากที่จะร่วมทำบุญนะคะ นี่นะคะก็ร่วมบริจาคกันได้นะตามกำลังทรัพย์ตามจิตศรัทธานะคะแล้วอย่าลืมค่ะวันนี้เรามาส่งต่อกำลังใจดีๆให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมด้วยนะโห แฟนคลับมาน่ารักมาก <laughs> เป็น background ค่ะเป็น background เออนี่นะคะเรียกว่ามากันแบบเป็นทีมอ่ะ <laughs> อ่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะซื้อเป็นของที่ระลึกนะคะในโครงการวาโก้โบชมพูยังสามารถซื้อได้นะเพราะว่าของที่ระลึกลายเส้นลิขสิทธิ์อาจารย์โตเนี่ยเราจะจัดจำหน่ายแบบไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะคะบริจาคแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมกับมูลนิธิรามาธิบดีค่ะนี่เป็นความร่วมมือนะคะจากทุกๆภาคส่วนค่ะที่จะทำให้โครงการงานบุญแบบนี้นะคะจัดทำขึ้นมาไปด้วยดีค่ะทำให้ลูกค้าทุกๆท่านนะคะได้มาแบ่งปันน้ำใจได้มาส่งต่อความช่วยเหลือแบบนี้ให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมแล้วอย่าลืมนะคะเรามีต้นรูปหัวใจนะต้นไม้รูปหัวใจค่ะ Pink Ribbon Tree นะคะไปร่วมร้อยดวงใจเขียนข้อความส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมได้นะให้ไม่มีต้นทุนอยู่แล้วค่ะยิ่งให้ยิ่งได้แล้วโปรโมชั่นสำหรับตอนนี้ใครสนใจนะคะชุดนอนวาโก้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะสำหรับชุดนอนของวาโก้นะใครอยากที่จะร่วมกิจกรรมนะคะในงานวาโก้โบชมพูร้อยใจให้ไม่สิ้นสุดปีที่สี่ปีนี้ก็อย่าลืมนะคะมาร่วม ร้อยดวงใจมาเป็นส่วนหนึ่งค่ะของการเป็นผู้ให้กับงานวาโก้โบชมพูค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะกับแขก วี ไอ พี ทุกๆท่านค่ะ รวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ รวมไปถึงทางด้านของห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาลำปางค่ะ และก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสาขาลำปางด้วยนะคะ ที่วันนี้เนี่ยได้จับมือกันสานต่อโครงการดีๆ อย่างต่อเนื่องกับวาโก้โบชมพูค่ะ และก็ยังมีทางด้านของ บุคลากรทางการแพทย์นะคะจากโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งแห่งชาติค่ะ และทางนายกสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดลำปางนะคะ รวมไปถึงสมาคมสตรี และนักธุรกิจจังหวัดลำปางด้วยค่ะ ที่วันนี้นะคะจับมือร่วมกันกับกิจกรรมภายในงานวาโก้โบชมพูค่ะ เรียกว่าความร่วมมือที่แน่นแบบนี้นะคะ ก็เหนียวแน่นมากๆทำให้เรามีนะคะการช่วยเหลือกับผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมในทุกๆปีค่ะ ก็เรียนเชิญเลยนะคะอะตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมทำบุญนะ เข้ามาไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์วาโก้ด้านนู้นได้นะ คุณสามารถร่วมทำบุญได้เช่นกัน ลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะสำหรับ การช้อปปิ้งผลิตภัณฑ์วาโก้ซื้อได้เลยนะคะ ก็จะได้ร่วมกันช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม กับโครงการวาโก้โบชมพู ชุดนอนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ เหลือแค่ สี่ร้อย กว่าบาทเองนะคะสำหรับชุดนอนวาโก้นะคะ เราอยากจะร่วมทำบุญนะ แล้วซื้อผลิตภัณฑ์วาโก้รวบรวมได้ค่ะ ครบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คุณสามารถสะสมในการซื้อผลิตภัณฑ์วาโก้ได้ เพื่อที่จะได้รับเป็นบัตร วี ไอ พี Card ค่ะ ไปตรวจแมมโมแกรมฟรีนะคะ ที่โรงพยาบาล ร่วมรายการทั่วประเทศ แต่มีจำนวนจำกัดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครซื้อผลิตภัณฑ์วาโก้ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ในช็อปนะคะ หรือว่าในเคาน์เตอร์ของวาโก้ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันลำปางก็ได้อะระมัดระวังนะคะ ทรัพย์สินด้วยนะ เดี๋ยวหล่นนะคะ โทรศัพท์หล่นนะอ่ะใครที่จะร่วมทำบุญกันก็เรียนเชิญเลยค่ะ เพราะว่างานนี้เป็นงานบุญนะ เราเหลือเวลาอีกประมาณ สิบ นาทีนะคะ สิบ นาที บริจาคเร็วด้วยนะคะ เพราะว่าท่านอื่นๆที่อยากจะร่วมบริจาคเนี่ยมีอีกหลายท่านเนาะแบ่งๆกันนะคะ เพื่อที่จะได้ร่วมทำบุญ